ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพระสูตร พุทธวจนะ ในเรื่องผู้ทำสมคำปฏิญาณว่าสมณะ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 12 หน้าที่ 496 ข้อที่ 459 ภิกขุทั้งหลาย มหาชนเขารู้จักเธอทั้งหลายว่าสมณะ สมณะดังนี้ ถึงเธอทั้งหลายเล่า เมื่อถูกเขาถามว่า ท่านทั้งหลายเป็นอะไร พวกเธอทั้งหลายก็ปฏิญาณตนเองว่าเราเป็นสมณะ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายมีชื่อว่าสมณะ และปฏิญญาตัวเองว่าเป็นสมณะ อยู่อย่างนี้แล้ว พวกเธอทั้งหลาย จะต้องสำเนียกใจว่า ธรรมะเหล่าใด อันจะทำเราให้เป็นสมณะและเป็นพราหมณ์ เราจะประพฤติถือเอาด้วยดี ซึ่งธรรมะเหล่านั้น ด้วยอาการปฏิบัติของเราอย่างนี้ สมัญญาว่าสมณะของพวกเรา ก็จักเป็นจริง และคำปฏิญาณว่าสมณะ ของพวกเราก็จักสมจริง อันหนึ่งเล่า เราบริโภคใช้สอย จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และกิลานะปัจจัยเภสัชบริขารของทายกเหล่าใด การบำเพ็ญทานของทายกเหล่านั้น ก็จักมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ และการบรรพชาของเราเองก็จักไม่เป็นหมันเปล่า แต่จักมีผลเป็นกำไรแก่เราโดยแท้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล